ผ่อนแค่เดือนละ6ใบเทาใช้ชีวิตพรีเมียมอยู่ใจกลางลาดพร้าววังหิน
ที่นี่เป็นคอนโดที่มีอายุ 10 ปีค่ะทุกคน แต่คือถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ ทั้งตัวอาคารและส่วนกลางคือยังดูใหม่หมดเลย
ห้องกว้าง 30 ตารางเมตร แบ่งแยกโซนชัดเจน
เข้ามาถึงเราก็จะเจอห้องนั่งเล่น มีโซฟาไฟดาวไลท์ มีโต๊ะวางทีวีเรียบร้อย ถัดมานะคะเป็นห้องนอนค่ะ มากับเตียง 5 ฟุต มีไฟดาวไลท์หัวเตียงเหมือนกัน หน้าต่างใหญ่มาก ฉันชอบมาก feel โรงแรมสุดๆ ปลายเตียงก็มีโต๊ะทำงานนะแก
ที่นี่เป็นครัวแยกนะจ๊ะ ทำอาหารไม่ต้องกลัวกลิ่นเลย เตาไฟฟ้าเครื่องดูดควันก็มาพร้อม ตู้เย็นก็มี ระเบียงมีเครื่องซักผ้าวางไว้ให้แล้ว ไปดูห้องน้ำกันบ้างดีกว่า แต่งสวยเวอร์แก กระจกใหญ่ไม่ไหว มีกระจกกั้นโซนเปียกให้ เครื่องทำน้ำอุ่นก็มาพร้อม เฟอร์นิเจอร์ครบทั้งห้องขนาดนี้ ลากกระเป๋าเข้ามาได้เลย ส่วนกลางไม่พูดถึงไม่ได้ ฟิตเนสสระว่ายน้ำที่จอดรถ ระบบรักษาความปลอดภัย 20 ชั่วโมงแก ข้างล่างก็มีเต่าบินนะเออที่นี่คือไอเซนลาดพร้าว 71 ค่ะ ที่อยู่ใกล้ BTS โชคชัย 4 เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ เดอะคริสตัล CDC ทางด่วนฉลองรัช แถมถนนก็เชื่อมถึงหมด ทั้งโชคชัย 4 นาคนิวาสเลียบด่วนเกษตรนวมินทร์เดินทางสะดวกสุดๆ ใครอยากเป็นเจ้าของห้องนี้เงินเดือนเริ่มต้นแค่17,000ก็เป็นเจ้าของได้แล้วค่ะ ผ่อนแค่เดือนละ6ใบเทาเท่านั้นอีกด้วย ลืมบอกเลยหน้าคอนโดมีป้ายรถเมล์จะขับรถจะขึ้นรถไฟฟ้าหรือจะนั่งรถเมล์ก็ง่าย location ดีจะไปที่ไหนก็ใกล้ไปหมด ใครสนใจรีบทักหา Fyne Estate ได้เลยค่ะ